สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้เราก็มาดูข้าวล้มนะครับ มีคนถามมาว่าข้าวล้มเนี่ย ทำไมรวงถึงเล็กลงนะครับ ผมก็ต้องอธิบายก่อน ข้าวเนี่ย ที่ล้มแล้วรวงเล็กเนี่ย เนื่องจากตอนแรกเนี่ย ต้นข้าวต้นมันใหญ่ใช่ไหมครับ ข้าวต้นใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนเขาหักล้มปุ๊บ เขาไม่สามารถที่จะออกรวงแบบจมน้ำหรือว่าออกรวงแบบ ใต้น้ำได้นะครับ เขาก็เลยต้องเอาพลังงานจากใบนะครับ ที่เขาสะสม ไว้ที่ต้นไว้ที่ใบเนี่ย ส่งเคราะห์แสงนะครับ หลังจากเขาส่งเคราะห์แสงเสร็จ เขาก็จะกระดกหัวนะครับ กระดกหัวข้าวขึ้นมาเหนือน้ำหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ถึงจะออกรวง จึงทำให้ พลังงานนะครับ ในขณะที่เขา สะสมมาเนี่ย มันต้องมานั่งเสียพลังงานในการกระดกคอรวงขึ้นนะครับ กระดกคอรวงขึ้น เพื่อให้พ้นน้ำนะครับ ก็คือเขาจะกระดกสูงเท่ากับ ปริมาณน้ำในนาเรานะครับ ถ้าน้ำเราน้อย เขาก็กระดกหัวขึ้นน้อยนะครับ แต่ถ้าน้ำในนาเราเยอะเนี่ย ตอนข้าวล้มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกระดกหัวขึ้นสูงนะครับขึ้นอยู่ที่ปริมาณน้ำในนานะครับ ส่วนข้าวล้มเนี่ย ผลผลิตมันได้น้อยเพราะอะไรนะครับ อันนี้คือลักษณะเม็ดข้าวนะครับ ก็จะมีเม็ดลายเม็ดดำนะครับ เกิดจาก ข้าวออกรวงแล้วโดนฝนนะครับนี่นะครับ ก็มาต่อนะครับ เห็นไหมครับว่าการที่เราฉีดยาออติว่านะครับ หรือว่า บูนาเล่หรือว่ายาพวกป้องกันเม็ดลายเม็ดดำ ในขณะที่ข้าวเนี่ยโดนฝนตกนะครับ หรือว่าฝนตกน้ำค้างเยอะนะครับ เมล็ดลายเมล็ดดำมันก็จะเกิดน้อยนะครับ หรือว่าปัญหาเรื่องเม็ดลายเม็ดดำเนี่ยก็จะแทบไม่เกิดเลยนะครับ ข้าวมะลิที่เกิดปัญหาเม็ดลายเม็ดดำลาดอกกระถินเนี่ยก็เกิดจากสภาวะความชื้นฝนเป็นหลักนะครับ ความชื้นฝนตรงนี้เรากำหนดไม่ได้นะครับ เช่นข้าวล้มเนี่ย เรากำหนดไม่ได้ ถ้าคนที่ปลูกต้นปีนะครับ อย่างแปลงนาหลังบ้านผมปลูกต้นปีนะครับ มันก็จะล้มราบแบบนี้นะครับ ถามว่าต้องระบายน้ำออกไหม ยังไม่ต้องระบายออกครับ เพราะว่า ข้าวล้มเนี่ย ถ้าเรารีบระบายน้ำออกนะครับ ข้าวมันจะล้มราบกับดินนะครับทำให้การกระดกหัวหรือว่า กระดกคอรวงขึ้นเนี่ยมีน้อยนะครับ เสร็จแล้ว ถามว่ามันล้มแบบนี้มันเสียหายเพราะอะไร มันเสียหายเพราะว่าใบข้าวที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกระดกหัวหรือว่าส่งเคราะห์แสงได้นะครับ ฉะนั้น ยิ่งถ้าเราปล่อยน้ำออกเร็วนะครับ ในขณะที่ข้าวยังไม่เต็มน้ำนมแบบนี้นะครับ เนี่ย ยังไม่มีน้ำนมเต็มเม็ดอย่างนี้แล้วไประบายน้ำออกนะครับ ข้าวท่านก็จะเป็นขี้ลีบเยอะขึ้น และ น้ำเนี่ยมันจะช่วยพยุงให้ข้าวเนี่ยลอยตัวขึ้น แล้วก็กระดกหัวขึ้น เพื่อ เอาใบเนี่ยหาแสงนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าข้าวเนี่ย มันก็เหมือนต้นไม้นะครับ ต้นไม้ถ้าไปปลูกในที่ร่ม เขาก็จะพยายามยืดใบ นะครับ ยืดต้นให้ออกจากร่ม เพื่อให้ได้รับแสง ข้าวนี่ก็เหมือนกัน เราเห็นว่าข้าวเรามันล้มแบบนี้ เราไปรีบระบายน้ำออกเพราะตกใจนะครับ ข้าวมันก็จะหมอบแล้วก็ราบไปกับดินนะครับ ถ้าข้าวเป็นน้ำนมแล้วเหลืองแล้ว หรือว่าน้ำนมแข็งแล้วเนี่ย อันเนี้ยระบายน้ำทิ้งออกได้นะครับ แต่ถ้าข้าวพึ่งออกรวง ข้าวพึ่งจะระยะตากเกสรหรือข้าวพึ่ง ยังไม่มีเม็ดน้ำนมเลยเนี่ย แบบเนี้ย ตอนเราไประบายน้ำออก ยิ่งทำให้มันฟุบตัวลงนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้น้ำหนักข้าวเลยนะครับ แต่มันจะได้ขี้ลีบแทน ฉะนั้น สิ่งที่ผมทำก็แค่เอาน้ำขังไว้ก่อน เพื่อให้ข้าวกระดกตัวขึ้น เพราะยังไง พฤติกรรมของข้าวเนี่ย เขาไม่ได้ยอมตายหรอกนะครับ เพราะว่าเนี่ยข้าวพวกนี้เขาไม่ได้ยอมตายนะครับ เมื่อเขาล้มไปแบบนี้เสร็จ เดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำแล้วก็กระดกหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งเหมือนที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับ กระดกหัวขึ้นมาเพื่อเอาใบรับแสง เอาใบรับแสง เพื่อเอา ใบเนี่ยสังเคราะห์แสงแล้วก็หาพลังงานอัดน้ำนมเข้าเมล็ด หรือเลี้ยงตนเองให้รอดนั่นแหละครับ มันเป็นพฤติกรรมสัญชาตญาณของข้าว แต่ถ้าคนไหนที่ปล่อยน้ำแห้งมันจะฟุบลงไป เรื่อยๆนะครับ แล้ว ถ้าดวงไม่ดีนะครับ ดวงไม่ดีก็คือถ้าฝนมันตก เช่นข้าวล้มไปแล้วหมอบไปกับดินแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ข้าวล้มไปกับดินแล้วหมอบไปกับดินแล้วแล้วมัน โดนน้ำหรือว่าโดนฝนหรือว่าน้ำมันหลากมาอีกทีมันก็จะเน่าเสียเนี่ยเน่าเสียได้ง่ายนะครับ จึง อยากจะบอกว่าถ้าข้าวล้มแบบที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขากระดกหัวงัดหัวขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าสัญชาตญาณพืชทุกชนิดแหละครับ มันจะต้อง เอาตัวเอง รอดนะครับ ใบมันจะ หนีร่มหาแสงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกระดกหัวหรือว่าเงยหัวขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ ยังไงก็จะเงยหัวส่วนมากนะครับ ส่วนไอ้ที่เงยไม่ได้ หรือว่ากระดกหัวขึ้นมาไม่ได้ ก็เนื่องจาก มันทับหนาแน่นเกินไปนะครับ ฉะนั้น การปลูกต้นปีนะครับ ยังไงข้าวก็ล้ม เพราะคุณหลีกหนีพวกลมนะครับ เขาเรียกว่าลมหรือว่าฝนในช่วงระยะปลายแสงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงสภาวะลมโยกนะครับ แล้วก็ฝนนะครับ คือลองสังเกตนะครับ ข้าวมะลิเราเนี่ย ฝนหรือลมเนี่ย มันจะมาช่วงปลายนะครับปลายแล้วข้าวเป็นข้าวประเภทที่ชอบชูรวงนะครับต้นสูงชูรวงสูงการปลูกต้นปีจะใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่อย่างแปลงเนี้ยใส่ปุ๋ยแค่ไร่ละ10 โล นะครับนาพื้นที่4 ไร่เนี่ยเราใส่ปุ๋ยแค่ลูกเดียวนะครับ ข้าวก็เม็ดไม่ได้ใหญ่นะครับรวงไม่ได้ใหญ่อะไรก็ไม่ได้ใหญ่นะครับน้ำก็มีแห้งมีชื้นก็ล้มปกตินะครับไม่ได้เกี่ยว อยู่ที่ขนาดต้นขนาดการปลูกของต้นปีนะครับซึ่ง ถ้าคนไหนมีปัญหาข้าวล้มนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับถ้าข้าวยังไม่เหลืองปลายเม็ดยังไม่แข็งอย่างเงี้ยนะครับนี่ เนี่ยนะครับวิธีดูนะครับนี่ถ้าข้าวยังเป็นสีแบบนี้นะครับก็คือเม็ดเนี่ย เม็ดกับรวงเนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่แบบนี้นะครับเม็ดสีเขียวรวงยังสีเขียวใบยังสีเขียวอยู่แบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบอกเลยว่าอย่าปล่อยน้ำนะครับ เพราะข้าวยังมีแรงที่จะกระดกหัวขึ้นมาจากการที่เขาล้มแบบนี้ได้อยู่ เพราะว่าข้าวยังไม่ได้หนักน้ำนมยังไม่ได้หนักรวง แต่ถ้า ไปล้มในขณะที่ข้าวมีน้ำนม เต็มเม็ดแล้วนะครับปลายรวงเริ่มแข็งแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ปลายรวงข้าวเริ่มแข็งแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ยังนะครับยังเขียวอยู่ เม็ดเขียวแบบเนี้ยฉีดบำรุงฉีดเร่ง รอบอะโมเล่จะดีมากนะครับเนี่ย เพื่อให้เมล็ดเนี่ยมีน้ำนมมากขึ้นอีกนะครับก็ ลองหามาฉีดดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวข้าวเขาก็จะกระดกขึ้นเองนะครับ ก็อันนี้เพิ่งล้มเพิ่มนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับมีลมแรงด้วยนะครับก็ล้มอยู่ดีนะครับ นี่นะครับนี่ลาดอกกระถินนะครับนี่นะครับลาดอกกระถินนะครับนี่ ก็ มะลิต้องมีลาดอกกระถินนะครับแต่ก็มีส่วนน้อยนะครับ โอเคนะครับก็ ข้าวล้ม แก้ปัญหาง่ายๆนะครับถ้าเป็นช่วงระยะน้ำนมก็อย่าเพิ่งปล่อยน้ำออกเพราะว่าข้าวยังมีแรงที่กระดกหัวขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้ามีน้ำนมเม็ดแข็งแล้วปลูก จนเริ่มเหลืองปลายเม็ดเหลืองกลางเม็ดแล้วเนี่ยระบายออกได้นะครับเพราะว่าข้าวเริ่มหนักแล้วกระดกหัวไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรมากนะครับ ยังไงถ้าเราหว่านข้าวหนายังไงก็ได้ผลผลิตดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ